s ซลมอนพอดแคสต์มันสดอร่อยแอมซายแตงกิวพอดแคสต์ตอบปัญหาชีวิตตามใจซายเจริญบุรัก สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่แอมไซตังกิ้วนะคะเราจะกัเป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันอังคานะคะผ่านทาง s ซล m o n Podcast นะคะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆนะคะคําถามที่มีคนส่งเข้ามาเนาะร่วมพูดคุยกับไซส่งมาได้นะคะทางอีเมล a m s i ซ t h a n k y o at gmail com นะคะ i m s a i t s a n k y o u at gmail com นะคะเวลาพูดอีเมลไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าคือห้ามหยุดตรงกลางหยุดปุ๊บจะลืม ว่าเอ๊ะกดไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างนี้นะอ่ะวันนี้นะคะคำถามเป็นเป็นน่าจะเป็นน้องเหรอเนาะน่าจะเป็นน้องใช่แหละคำถามนะคะก็คือทำตัวไม่ถูกเมื่อเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็เป็นมนุษย์อินโทรเวิร์ด้วยนะคะ ปัจจุบันน้องอายุ30ปีค่อนมาทางกลางๆนะคะแล้วก็เป็นมนุษย์อินโทรเวิร์ตที่ไม่ชอบเข้าสังคมอย่างรุนแรงเลยทำธุรกิจเล็กๆที่มั่นคงพอเลี้ยงตัวกับแม่ได้สบายๆเพราะอยากใช้เวลากับแม่และได้มีความสุขร่วมกันแต่เรื่องมันเกิดขึ้นว่าเพราะต้องการให้ไปสานต่อธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นมีพนักงานหลายสิบชีวิตและมีรายได้เยอะกว่าธุรกิจที่ทาอยู่หลายเท่าแต่ส่วนตัวน้องไม่อยากไปทาเลยค่ะแค่เข้าไปในบริษัทก็อึดอัดมากแล้ว แต่พ่อเองก็ไม่มีใครพอคุยกันเรื่องนี้ก็จะดุด,าด่านนองทุกครั้งว่าทำไมโง่ทําไมถึงไม่มองภาพใหญ่หมวัวแต่ทำงานเล็กๆมวัวแต่คลุกอยู่กับแม่แล้วก็บอกว่าเราอยู่ในคอมฟอร์ทโซนมากเกินไปจนตอนนี้เริ่มเครียดแล้วว่าควรทํำยังไงดีใจนึงก็ไม่อยากทะเลาะกับพ่อแต่อีกใจก็รู้ว่าทางนี้มันฝึกธรรมชาติตัวเองมากๆและบางทีก็สงสัยว่า เราจะสร้างอาณาจักรใหญ่โตมากมายไปทําไมถ้าทุกวันนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้วขอบคุณที่เราฟังและตอบคาถามน้องนะคะแล้วขอบคุณที่จดัดรายการดีๆจะติดตามผลงานพี่ต่อไปค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะอืม hmm. น่าจะเป็นมนุษย์แบบเดียวกันเนาะเรา introvert อืมจริงหลายคนค่อนข้างแบบสงสัยเนาะไอ้กับความแบบว่าความเป็นมนุษย์แบบ introvert อะไรอย่างเงี้ยว่าเอา้าก็เห็นออกไปก็ทํานูน่นทํานี่ได้อะไรเงี้ยยิ่งแบบ อย่างอาชีพของคนที่จะต้องแบบพบปะผู้คนเยอะๆอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าเอออย่างอย่างอาชีพทายนี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่คนรู้สึกว่าเอา้าแล้วมืออินโทรเวิร์ดแล้วเราทํายังไงคือจริงๆเราทําได้เนาะเราว่าเราว่าเจ้าของคําถามก็น่าจะเข้าใจแหละว่าทําได้ไหมออกไปเจอคนเยอะๆอะไรเงี้ยทําได้แต่เหนื่อยเหนื่อยมากเออก,ก็ก็น่า,นาจะน่าจะคล้ายๆกับคนที่เป็นคนแบบพลังเยอะๆลน้นแบบล้นเหลืออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเป็นแบบ ดาวปาร์ตี้นี่อป่ะมันจะมีมนุษย์ที่แบบว่าเป็นคนแบบพลังงานเพียบอะเต็มหลอด HP สูงอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้ว,แล,วแล้วถ้าแบบว่าโดนให้มาอยู่ในที่แบบเล็กๆจิวจ๋วๆเจอคนไม่กี่คนวนๆเ,ออเขาก็คงอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันแต่ถามว่าเขาทําได้ไหมแล้วว่าเขาก็คงทําได้เออนะมันก็คือเป็นมุมกลับของกันและกันเท่านั้นเองนะคะแต่ว่า <c oughs> จากคําถามท,ที่ที่ถามมาเนาะ เออไม่อันนี้อันนี้อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าประเมินไปเองหรือเปล่าคือเพราะว่าที่ถามมานะคะว่าอยากอยู่กับคุณแม่แล้วก็อยากใช้เวลากับแม่ได้มีความสุขร่วมกันก็คือเหมือนกับว่าจ,วจาจริงๆเราเจ้าของคําถามอาจจะไม่ได้อยู่กับคุณพ่อเนาะหรืออาจจะไม่สนิทกันแบบไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้โตมาแบบมีคุณพ่อแบบคอยแบบใกล้ชิดอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะหรืออาจจะไม่จูนด้วยพลังงานอะไรบางอย่างนะเพราะว่าก็สัมผัสได้ว่า ยิง่งถ้าเป็นแบบคุณผู้ชายในยุคนึงนะนี่ถ้าถ้าตัวเจ้าของคำถามสามสิบกว่าแล้วเนี่ยคุณพ่อก็น่าจะเป็นคนในรุ่นที่เรียกว่าอะไรอ่ะมีความรู้สึกว่า <c oughs> การทํางานเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องของคอนเน็กชันอ่านี่ออกมามันจะเป็นแบบเออไปรู้จักคนนั้นไว้สี่รู้จักคนนี้นไว้สี่อะไรอย่างเงี้ยคือเกี่ยวไม่เกี่ยวกับการทํางานก็เป็นเรื่องหนึง่งแต่ว่าการได้รู้จักคนเยอะๆเผื่อแบบมีเรื่องไอ้นู่นไอ้นีน่อะไรอย่างเงี้ยคือคือมันจะเป็นความแบบ นึกออกไหมาว่าเออเนี่ยไปรู้จักคนนี้นี่คนนี้เขาทางานที่นี่นะแล้วเขาก็รู้จักโนแล้วก็อะไรเงี้ยคือคือแบบจํานวนของคนที่รู้จักหรือการหรือวงสังคมที่เราเข้าไปคุยด้วยอ่ะเป็นแบบเป็นความพิเศษอ่ะเออมันจะมีมันจะมีมันจะมีแบบวิธีคิดของคนในรุ่นหนึ่งที่แบบว่ารู้สึกอย่างนี้เหมือนแบบเนี่ยฉันรู้จักแบบอาข้าราชการหรืออะไรอย่างเงี้ยเออสอสอแบบ อะไรสักอย่างหนึงอะที่เขาต้รู้สึกว่าเอออันนีมน้มันเป็นเรื่องพิเศษที่เราควรจะไปทําความรู้จักไว้อนะไรเงี้ยคือคือมันจะเป็นความเชื่ออย่างยิ่งเออของคนในรุ่นหนึ่งเว้ยซึ่งซึ่งเรานึกอ,ออกแหละเรานึกอ,ออกเลยแหละเออแต่ว่ามาในอีกยุคถัดมาเราก็รู้ว่าจริงๆแล้วอะ่ะการต้องไปเจอคนเยอะๆโดยที่ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะไม่ได้คัดกรองอ่าหรือว่าไม่ต้องพลังงานกันหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องที่มันไม่ได้จําเป็นขนาดนั้นเออคือจําเป็นไหมอ่ะเราก็แบบเรอ,อกับกับบางคนกับงานบางอย่างมันก็คงจะจําเป็นละมั้งคือเอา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 อย่างอย่างเรานะที่เราแบบเป็นดาราอะเราไปงานเราไปแบบเราไปแบบเขาเรียกอะไรอะ่ะไปจอยไปไปเออไปไปสร้างคอนเนคชันนะใช้คํานี้แล้วกันไม่รู้ใช้คาว่า,าอะไรไปสร้างคอนเนคชันอะไรเกี่ใครกันน้อยมากเลยนะน้อยนะแบบเลี่ยงได้เลี่ยงอะ่ะ หนีได้หนีคือไม่ได้รังเกียจไม่ได้โกรธไม่ได้แบบอะไรใดๆขนั้นแต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของเราเว้ยคือเราไปแล้วก็แบบเดอ๋อๆอุอ่นๆแบบเอองงๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเวลาแบบเขาจัดวันเกิดกันนึกออกไหมที่แบบว่าเออจะแบบเป็นปราร์ตี้วันเกิดยิง่งยิ่งยุ่งหลงังๆที่เขาจะมีแบบมีเป็นตีมแต่งตัวอะไรเงี้ยเฮ้ยเราชอบดูนะเราชอบดูลูปเออเราชอบแบบว่าสไลด์ดูลูปคนมาในงาน คิดชุดเก่งกวาอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็จะแบบคือดูแบบอู้อ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าแบบเออไปไหมเฮะไม่ไปซึ่งในที่นี้นี่คือคือไม่ไม่ไม่ใช่ว่าแบบคือไม่เขาก็ไม่ได้เชิญนะนะเออแต่ว่าเพื่อนที่เราคบมันก็จะเป็นมนุษย์ที่ไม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 ่จัดงานแบบอย่างเงี้ยเออหรือหรือมันอาจจะจัดก็ได้แต่มันไม่เชิญเราเพราะรู้ว่าเราไม่ไปอ่ะมันมันไม่ใช่พื้นที่ที่เราจะอยู่ได้อย่างแบบมีความสุขอ่ะเออซึ่งซึ่งอย่าง การไปทํางานของเราอะ่ะมันเจอคนเยอะมันต้องแบบมันใช้พลังหรืออะไรอย่างเงี้ยในการสื่อสารทั้งวันคือเราเป็นคนถือมากมากด้วยกับการที่ว่าถ้าสมมติว่าไปทํางานแล้วอะ่ะถ้าเรามีปัญหาส่วนตัวไปใช่ไหมคือทุกคนมันก็มีปัญหาส่วนตัวทัว้งนั้นแหละไปบ,บ้านบมงวันแม่งก็เป็นแบดเดย์มากมากจริงๆหรือว่ามันก็มีช่วงที่แบบเราทะเลาะก,กับแม่แบบช่วงที่แม่ป่วยหรือพ่อป่วยหรือว่าเลิกกาแฟหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่เวลาไปกองอะ่ะเราก็จะพยายามไม่แบกอันเนี้ยเอาไปปลาใส่คนหน้ากองด้วย เออคือในที่นี้ก็ไม่ได้หมายหมายถึงว่าแบบเราเราเราอาจจะเราอาจจะแบบไม่ได้ไประบายกับเขามันมันไม่ใช่ฟิลแบบนั้นนะแต่ว่าเราก็จะไม่ทําตัวมุ่ยอะเราก็จะไม่ทําตัวหดหูมันจะมีอะบางคนที่พอไปที่ไหนๆแล้วก็จะแบบเฮ้ยมึงมึงมันวันนี้มันแบบมันมันตึงมันแบบคือบรรยากาศอะหรืออะไรอะมันจะเปลี่ยนเว้ยเออแล้วเรารู้สึกว่าบางทีอะในกองถ่ายหรือพื้นที่ที่ มันมันทำงานที่มันเรียกร้องความเขาเรียกอะไรความฝืนธรรมชาติอยู่แล้วคือกองถ่ายมันก็ฝืนธรรมชาติจริงนะมันมีความฝืนแบบที่แบบไม่ได้มันจะต้องรุกขึ้นมาร่าเริงกันตอนตีสี่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบไม่ได้แกจะต้องแบบมีความแบบอินเลิฟขึ้นมาหรือสู้กับผีขึ้นมาในแบบคือคือคือ,ค,อคือมันมีธรรมชาติที่ค่อนข้างเหนือจริงพอสมควรอย่างนั้นในกองถ่านะอยอันนั้นก็คือว่าถ้าแบบว่าเรามีปัญหาอะไรเราเราจะไม่แบบมานั่งตึงนั่งหงิกนั่งแบบไม่ให้คนกล้าเข้ามาพูดกับเราอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะพยายามไม่ทําอย่างน้แลวก เดี๋ยวเราก็ค่อยกลับมาจัดการปัญหาของตัวเองซึ่งอะไรพวกนี้มันใช้พลังงานค่อนข้างเยอะแล้วเราก็มองว่าการที่เราต้องแบบไปสร้างคอนเน็ชันหรือว่าเอ่อไปทําอะไรในสิ่งที่แบบมันฝืนเรามากๆอ่ะแรกๆอ่ะมันก็พอไหวเว้ยเออวันวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยก็เออมันก็แค่แบบมันก็เหมือนแค่นับวันไปใช่ไหมเออดั่งไปกองนี่ก็แบบว่าสองวันสามวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบทุกวันทั้งวันทั้งเดือนกลับบ้านกลับบ้านมาต้องรับโทรศัพท์อีก แล้วก็ต้องแบบวันนี้ควรจะเป็นวันหยุดของกูแต่กูต้องออกไปปาร์ตี้อีกเพราะว่าเพื่อสร้างคอนเนคชั่นเพื่อแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือโอเคในวันหนึ่งมันอาจจะได้ใช้ใช่ไหมในอีกแบบเราไม่มีวันรู้หรอกว่ามันอาจจะอันมันอาจจะมันอาจจะมีประโยชน์กับชีวิตหรือมันอาจจะแบบมันอาจจะมีความจําเป็นกับชีวิตหรืออะไรแต่ในนาทีนี้วันนี้แบบจริงเหรอวะคือกูต้องแต่งตัวออกไปแบบเพื่อสร้างคอนเนคชั่นจริงรเหรอเฮ้ยวันนี้มันไม่ใช่มันไม่มันไม่ใช่การออกกองแล้วเว้ยแต่กูยังต้องไปจริงเหรอ จริงหวาอะไรยเงี้ยเออมันจะมีฟิลแบบนี้เว้ยซึ่งเราแบบเออเอาไงดีว่าไงดีว่เอาไงดีว,ะอ,ดว,ะอ,ดวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายเราก็จะพ่ายแพ้ <c oughs> แก่ความต้องการของตัวเองก็คือเราไม่ไหวแรกแรกแม่เราเคีเ้ยวเข็นมากนะอือน่าจะคล้ายๆกับคุณพ่อของน้องนี่แหละแต่ว่าอาจจะเป็นเป็นเป็นคนละสายงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแม่เขาก็รู้สึกว่ามันจําเป็นคือเขาก็เป็นคนที่เคยต้องฝืนเพื่อออกไปอย่างนี้มาก่อนเว้ยแบบไปงานกินเลี้ยงแบบรับรางวัลอะไรใดๆของพ่อหรืออะไรอย่างเงี้ยึืงซึ่งเขาก็ขี้เกียจอะเออแล้วเขาก็รู้สึกว่าเราควรจะเสียสละเออเข้าใจโลกเข้าใจโลกข,ของผู้ใหญ่แล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบทำตัวเป็นมืออาชีพเออทำตัวเป็นผู้ใหญ่หน่อยซิไม่ใช่เอาแต่ใจตัวเองแบบเอออาจจะอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเออคือแม่เขาก็เคยพยายามเคี่ยวเข็ญเราเว้ยซึ่งเราก็ยอมไป เพื่อเขาอะนะเพราะว่าเขาอยากให้เราไปเออเราก็ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะแบบก็ไม่ถึงกับหนิเออเราเราเป็นคนแบบไม่ไม่ไม่ดึงหน้าไม่อะไรอยู่แล้วแตก่ก็คือแบบเขาคงสัมผัสได้จริงๆว่าเราไม่ไว่างเปล่ามากอะแบบมันไม่ใช่พื้นที่ของเราอะก็คือคาคาสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ แล้วไปไหนต่อแล้วยังไงต่อแล้วทําอะไรต่อคือเราเป็นคนไม่จอยกับคือถ้ามันถ้าแบบเป็นอย่างฝรั่งก็คือเขาเรียกอะไรเป็นแบบ wallflower ่ะที่แบบไปแหมอยู่ที่ผนังข้างหนึ่งอะคือแบบมนุษย์เข้ามุมอะแบบอะไรเงี้ยโอ้ข้างหลังดีกว่ามุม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 เลยแคเออคือจะเป็นมนุษย์แบบเข้ามุมอย่างนั้นแต่ว่าเวลาใครถามก็แบบเออแกเอ้ยเราไปวันนั้นเราไปอะไรย่างเงี้ยอยู่ตรงไหนอ๋อพอดียืนอยู่ตรงอะไรเงี้ยคือคือเราเป็นคนแบบนั้นจริงๆเว้ยแม้กระทั่งแบบ ตอนแบบงานงานที่ใหญ่มากๆในชีวิตเราก็คืองานงานศพพ่อแม่เราเองเออซึ่งคนแบบคนก็ไปเยอะอะไรเงี้ยเออเราก็ดีใจว่าคนรักพ่อแม่เราอะไรเงี้ยคือเขาก็อยากจะไปแบบเขาอยากเรียกว่าอะไรอะมาส่งอะไรเงี้ยใช่ไหมเหมือนร่มแสดงความเสียใจยแล้วเราก็ไปแหมะอยู่ตรงแบบถังน้าแข็งอะอยู่ดีอะคือแบบคือเรายินเรายินดีเว้ยเราเรายินดีที่เขารักพ่อแม่เราแล้วเราก็ขอบคุณมากๆที่เขามาเว้ยแต่เราทําตัวไม่ถูก อืมเราแบบเราต้องทํายังไงอะไรอย่างเงี้ยคือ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 มันต้องมีหน้าที่อะไรให้เราทําสักอย่างเราถึงจะผ่านมันไปได้เว้ยเช่นแบบยืนเอ่อยืนสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ <c oughs> อาใจสวัสดีอยู่ตรงนี้นะเราไม่ต้องทําอะไรสวัสดีขอบคุณแล้วก็เชิญข้างในเลยค่ะหรือว่าให้ไปนั่งต่อทูบอย่างเงี้อยอันนี้เราทําได้ถ้ามีแค่นี้เราจะทําได้แต่ถ้าต้องทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะเราเราจะเริ่มงงเว้ยว่าแบบ คนมันเยอะจังแล้วเราก็จําไม่ได้แล้วเราก็โน่นแล้วเราก็นี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะแฮกมากเหมือนแบบเหมือนแบบพลังงานชีวิตโดนดูดไปกับเรื่องที่แบบว่าจะต้องคุยจะต้องชิแชทแล้วก็จะต้องแบบมีความแบบเขาเรียกอะไรมีความมารยาทสังคมอะซึ่งซึ่ง,งคืออันนี้เราก็เราก,เราก็ไม่ได้เราจะไม่ได้ใช้คําว่ามันเฟสหรือมันอะไรนะเพียงแเอาว่ามันก็คือการ การการสวัสดีการยินดีต่อกันเมื่อได้เจอหน้านกันซึ่งเราก็ยินดีจริง,รงๆที่เขามาแต่มันคือการทำซ้ำสองร้อยครั้งอะรเงี้ยหรือสามร้อยครั้งอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะแบบมีความแฮกเออดังนั้นเราว่าจริงๆแล้วอ่ะในช่วงอายุแบบสามสิบกว่าของของน้องเจ้าของคําถามเนาะเออเราว,ว่าน้องคงเคยผ่าน,นกระบ,บวนการอะไรอย่างนี้มาแล้วอะ การได้ลองการเอาวะอากูลองไปแบบกูลองคอนเนคกชันกูลองอะไรยิ่งเพราะว่าเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยเนาะถึงว่าถึงน้องจะบอกว่าเล็กๆอะไรก็เหอะแต่มันก็แบบมันก็ต้องผ่านการแบบกระบวนการแบบสร้างงานคุยงานประชุมงานอะไรใดๆอย่างนี้มาแล้วก็คงแบบคือเคยผ่านมาแล้วทั้งแบบว่าในสเกลที่อาจจะทําแบบเฮ้ยใ,ใหญ่ๆไหมหรือว่าแบบเอาแค่นี้อะไรยังไงมันผ่านการเรียนรู้ไปแล้วอะว่าเออเราเรา,เราทำแบบนี้ได้แล้วเราโอเคกับการที่จะมี งานในสกิลแค่นี้อืม <C' an> คือถ้าอยังเด็กกว่าน,นี้เราอาจจะแบบเออก็ลองไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือถ้าแบบมาประมาณนี้เราว่าจริงๆเราก็น่าจะบอกก็คิดว่าคงบอกไปแล้วเลย,เลยนะคือคงบอกให้บอกพ่อตรงๆอะ่ะอืมว่าว่าไม่ไหวเออแต่พ่อก็พ่อก็โหดจังอะทาไมโง่หรือทําไมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เราเราไม่ได้มองว่าโง่นะเรามองว่าอันนี้ฉลาดกูรู้ตัวเองเร็วด้วยซ้ำว่ากูชอบทําอะไรแล้วกูก็สามารถแบบแมネจให้ชีวิตกับง,งานอนะ่ะมันมันอยู่ในสกเกลที่เราแบบชอบและควบคุมได้และและและโอเคได้อะ่ะเออเพราะว่าการฝืนธรรมชาติตัวเองไปถึงหนักๆไปถึงจุดหนึ่งอะ่ะมันแบบไม่ไหวอะ่ะเออมันมันโหลดอะ่ะมัน เราจะต้องทําอย่างนี้คือมันไม่ใช่ทําแค่ครั้งสองครั้งหรือวันสองวันเงมันคือต้องทาอย่างนี้ไปอีกแบบออะเวลาพูดไปว่าอีกแบบอีกอีกอีกเป็นปีอะคืำว่าเป็นปีมันดูแบบก็ไม่ไม่ยากเนาะอะไรเงี้ยเป็นปีอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนช่วงโควิดที่แบบเออก็ต้องล็อกดาวน์มึงแบบคือตอนแรกคาว่าแบบเหมือนแบบเออไม่ได้ไปกินข้าวที่ร้านอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยมันตอนแรกมันก็ดูเออมันก็พอไหวนะเพราะว่าแบบเฮ้ยด้วยด้วยเรื่องของแบบด้วยข้อแม้ต่างๆด้วยเรื่องของโรคด้วยเรื่องของแบบอะไรใดๆต่างๆเเาก็็แแบบ่มมัันนนน้ียจํปต พอวันผ่านๆไปอ่ะมันไม่ง่ายนะเออมันไม่ง่ายอ่ะกับการที่แบบว่าต้องทําอะไรที่แบบนับวันอยู่ตลอดเวลาว่ามันไหวเอ่ะวะมันได้เอ่ะวะมันจะต้องเป็นอย่างนี้ไปอีกนานเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้เราอาจจะเปรียบเทียบผิดฝาผิดตัวนิดหน่อยนะแต่ว่าอันแบบให้นึกเร็วๆก็จะประมาณนี้ว่าเฮ้ยอะไรที่มันอะไรที่มันโดนบังคับอ่ะคือต่อให้มันมีเหตุผลที่ดีอ่ะ เออเหตุผลที่ดีแล้วเราก็รู้ว่ามันเป็นเหตุผลที่มันไม่ได้แย่นะเว้ยมันก็เมเซนน่ะเราก็ยังรู้สึกแบบแต่มันไม่ใช่อ่ะลึกๆในใจเราก็จะบอกอยู่เสมอว่ามันไม่ใช่ว่ะมันยากมันมันเครียดมันตึงมันมันอะไรแบบเนี้ยอืมแต่คุณพ่อก็โคมองในมุมว่าจะไม่มีใครมาแบบเขาเรียกว่าอะไรสารต่ออย่างนี้ได้ไหมเออแบบไม่ได้แบบ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแบบเหมือนทิ้งไปเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเดี๋ยวไม่อยากให้คนอื่นมาทาแทนก็คงอยากให้แบบให้ลูกห้อะไรที่เป็นแบบว่าคนที่คนในครอบครัวมาเป็นคนแบบดูแลอะไรอย่างนี้มากกว่าหรือเปล่า,างั้นเราว่าถ้าสมมุติว่าถ้านะคะถ้าถ้าไม่อยากจะแบบหักอืมไม่อยากจะทะเลาะแบบแตกหักกับคุณพ่ออะไรเงี้ยก็แบบแค่เข้าไปทําในเป็นบางส่วนได้ไหม เออเพราะยังไงอะดูทรงดูทรงแล้วจากแบบจากสไตล์การพูดคุยของคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อก็คงไม่ให้เราทําเลยเหรอกอืมเขาก็คนต้องเข้ามาแบบทําไมไม่อย่างนั้นล่ะคุยกับคนนี้สิแบบอะไรเงี้ยคือเขาก็ไม่ปล่อยเราอยู่แล้วคือหมายถึงว่าไม่ได้ปล่อยให้เราทําอย่างเต็มที่อยู่แล้วนึกออกไหมเอาน,นั้นเราก็ใช้อันเนี้ยตลองไปเลยตั้งแต่แรกว่าโอเคเดี๋ยวเขาไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยเออแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปช่วยขอแบบเริ่มจากแผนกหรือดีพาร์ตเมนที่คิดว่าตัวเองแบบ กำลังเกี่ยวข้องกับไอ้สิ่งที่ตัวเองทําอยู่ก็ได้เผื่อมันจะได้แบบเหมือนมีโน้ตฮาวอยู่แล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออพบกันครึ่งทางอ่ะแบบไม่ไม่หักอันนี้อันนี้คือแบบไม่หักนะเอออันนี้คือแบบได้ได้ได,ได้เดี๋ยวแบบว่าอันนี้ก็ยังต้องแบบประคองประคองงานของตัวเองไปก่อนแต่เดี๋ยวจะไปช่วยอ่าอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ตัดรอนกับคุณพ่อไปซะทีเดียวแล้วก็ไม่ได้ต้องแบกทั้งหมดซึ่งการไม่ได้ต้องแบกทั้งหมดเนี่ยก็จะยิ่งทําให้แบบเขาเรียกว,ว่าอะไรอ่ะคือคือมันแปลกอย่างนี้อย่างหนึ เวลาแบบทำไมไม่มาทาอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ต้องมาช่วยสิแม่เหนื่อยจะตายอยู่แล้วอสมมตินะเนี่ยเหนื่อยจะตายอยู่แล้วทําไมไม่มาช่วยไม่มาดูกันบ้างอ่ะโอเคงั้นกูไปทําให้อ่ะช่วยอ่ะไปช่วยไปช่วยพอช่วยปุ๊บติทุกอย่างเหมือนกันนะเป็นไหมเออเนี่ยทำไมไม่ช่วยทํางานบ้านบ้างเลยอ่ะอ่ะโอเคงั้นมาช่วยมาอ่ะถูพื้นอ่ะทำไมตรงนี้มันเปียกไปทําไมผสมไม่นั่นก็โดนเออมันเป็นอย่างนี้มนุเรามันเป็นอย่างนี้คือคืออยากให้มันช่วยแต่พอช่วยทําไมไม่ทําอย่างแบบอย่างแบบที่กูทําอ้าว ตกลงามันต้องยังไงนะเออเราเราว่าหลายบ้านเป็นเราว่าหลายบ้านเป็นคือแบบไม่ช่วยก็โกรธพอไปช่วยแล้วไม่ได้อย่างที่ต้องการก็โกรธหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพอถามเยอะๆว่าอ่าแล้วไอน้นี่ต้องทายังไงอันนั้นทํายังไงก็โกรธอีกว่าแบบอ่ะทำไมไม่ดูล่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่มาขนาดนี้ยังไม่สังเกตอีกเหรอคือเออมนุษย์อะจริงดังนั้นคือเราก็ป้องกันแบบ ความที่จะแบบเลยเถิดไปถึงเรื่องใหญ่โตเพราะว่าต่างก็ต่างไฟต่างก็อึดอัดกันทั้งคู่แบบนี้เน่ยนะก็ด้วยการแบบเสนอไปเลยว่าอยากทําอันนี้แค่นี้เล็กๆจุ๊บจิ๊บหนึ่งแผนกไปช่วยไปเป็นผู้ช่วยเขา้าเนี่ยพอดีเออปกติทํางานสมอว่าทําจันถึงสุกใช่ไหมเออเดี๋ยวเขาไปช่วยแบบเดี๋ยวเขาไปช่วยดูตรงนี้แบบจันพุธสุก์ละกันอะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่าแบบเดี๋ยวเขาไปครึ่งเย็นเดี๋ยวครึ่งเช้าขอเคลียร์งานที่ออฟฟิศก่อนนะคะเพราะอันนี้ก็ทิ้งไม่ได้ ดูโตดูโตดูแบบแล้วก็ไม่ได้แบบกดดันมากจนเกินไปเออค่อยๆแบบผ่อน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 ,อนให้พ่อเขาหน่อยซื้อเวลาซื้อเวลาอันนี้คือแบบไม่ประทะแต่ถ้าอยากแบบไม่ได้อะ่ะคือยังไงมันก็ไม่ได้ไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ต้องบอกอ่ะเออมันก็ต้องบอกไปเลยแม้ว่าไม่ได้อืมไม่ทําดีกว่าคือก็อบอกเขาไปว่าโอเคตอนสิ่งที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยโอเคแล้วพอใจแล้วเพราะว่า ถ้าสมมติว่าต้องไปดูแลงานที่บริษัทพ่อด้วยเนี่ยก็จะไม่มีใครดูแม่อืมแค่นี้คือเราสามสิบกว่าแล้วเราแค่แจ้งทราบเราไม่ได้ขอคำอนุญาตเหมือนที่เวลาเขามาสั่งเราอะนึกว่าเขายังไม่เห็นต้องขออนุญ,ญาตเราเลยว่าอันนี้พ่อพูดได้ไหมพ,พ่อก็พูดเลยไงเออพ่อก็มาถึงก็หวดเลยไงแต่แบบว่าเราก็เราก็เรา,เรา,เ,ราเราก็แจ้งทราบกลับบ้างว่าเออก็ไม่สะดวกจบเหนื่อยเหนื่อยแล้ว พอใจแค่นี้อือนาทีนี้ธุรกิจแบบนี้ให้ทําตอนนี้ยังไงก็เครียดยังไงก็เหนื่อยยังไงก็ไม่ชินแล้วเราจะปล่อยให้แบบถ้าตอนนี้สามสิบกว่าคุณแม่ก็แม่ก็น่าจะมีแบบหกสิบไหมเออห้าสิบหกสิบอะไรประมาณอย่างเงี้ยอ่ะซึ่งเราก็ต้องดูแลคุณแม่ไหมแล้วใครดูอ่ะถ้าไม่มีแบบคือใครดูมันก็ไม่เหมือนลูกไหมถ้ายิ่งยิ่งถ้าเราแบบเป็นคนดูแลแม่มาตลอดแล้ววันหนึ่งแบบอยู่ๆจะไม่ดูอย่างเงี้ยเออมันก็ก็บอกเขาไปว่าเออก็บอกก็คือบอกความจริงอะค่ะว่าก็ไม่อ่ะอืม ก็บอกไปว่าไม่สะดวกไม่ถนัดก,ก็แจ้งทราบกันไปแล้วก็แล้วก็พ่อเขาก็จะต้องโมโหแหละเขาจะต้องเป็นฟืนเป็นไฟแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ออมก็ก็เป็นอย่างเงี้ยทําไงอะ่ะเออเพราะว่าตอนเวลาพ่อเขาบอกเราเขาไม่ได้คิดเลยว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบหรือเราจะพอใจไหมดังนั้นคือเขาก็ต้องหัดเรียนรู้ที่จะยอมรับความไม่พอใจบ้างอะเป็นไงก็ไม่พอใจอะไรอยู่แล้วนี่ถูกปะ่ะเออก็คือเขาไม่พอใจอยู่แล้วที่เราเป็นคนแบบนี้ ดังนั้นก็คือเราก็แค่ยืนยันว่าใช่ก็เป็นคนแบบนี้จริงๆ,งๆดังนั้นพ่อก็จะไม่พอใจต่อไปก็จบเออก็ไม่มีอะไรแย่กว่าเดิมกอย่างก็เหมือนเดิมอ่านี้คือหักนะอันนี้คือแบบก็ไม่ต้องมาคุยกันอีกเลยแต่ว่าเขาอาจจะประชดทุกครั้งที่เจอหน้านะอันนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็นความแบบความเสี่ยงที่ต้องแบบว่าแบกรับกันต่อไปก็ก็ต้องเวทน้าหนักเอาค่ะว่าจะพบกันครึ่งทางแบบปน็นปนนอมเออไปช่วยบ้างแบบเป็นบางวันไปอะไรเงี้ยเพื่อลดเสียงด่าเออลดความแบบกวนแบบใจกวนหูอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบอค่ะพ่อออะไรยย่างี้เคือ ก็ก็คิดได้ว่าเขาแบบว่าเขาเขารักเขาหวังดีหรืออะไรก็ตามอะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลในในความหวังดีความรักของมนุษย์อะมันก็ต้องเคารพความเป็นตัวเราด้วยไงคือเราเราก็รู้จักตัวเองดีพอว่าอะไรที่เราทำไหวค,คือถ้าคือถ้ากูทําได้กูทำไปนานแล้วนึกเอกอปะคือเอาอะไรเอาอย่างชั่วๆเลยอะคือถ้าทําได้ถ้าอยากทําก็ไปทํากับพ่อนานแล้วไงเออมันคือแค่นั้นเองแต่นี่มันไม่ได้ไง เออมันก็ไม่ได้ไงมันก็แค่นั้นเองแต่พ่อเ่อาจจะแบบเออเราหรือนิดนึงเพราะว่าคือเอ,อ้ก็มึงก็ทําได้ไงแต่ทำไมต้องทาเล็กๆไม่มาทําใหญ่ๆเล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเราเข้าใจอ่ะว่าอย่างเราอ่ะความความถนอมพลังความได้อยู่เล็กๆเงียบๆความได้แบบอยู่ในพื้นที่ที่แบบอุ่นใจจังเลยอย่างเงี้ยเออมันมันสาคัญกว่าการออกไปมีคอนเนคชันแล้วก็แบบอ๋อคนนั้นก็รู้จักค่ะได้พี่เดี๋ยวูเดี๋ยวนูโทรบ,บอกพี่คนนั้นให้พอดีเคยคุยเรื่องแบบคือเรานึกออกไว้ว่าคนเหล่าเนี้ย เข,เขาด้านั่าเขาดีแล้วเขาพร้อมจะช่วยและเขามีคอนเน็กชันและเขากว้างขวางและเขาโน่นและเขาน, ôn, ขานี่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่ทุกคนมันโลกที่จะทําอะไรแบบนี้ได้เออนึกออกมามยิ่งยิ่งยิ่งอย่างเราอ่ะบางทีมันเยอะมันมีบ่อยๆทางมากเลยที่เรารู้จักคนแบบหลายๆคนจากการทํางานหรือจากอะไรอะ้วแล้วเขาก็น่ารักกับเรามากเว้ยแล้วบางทีแบบเราเจอเรื่องอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายบางอย่างแล้วเขาก็แบบสุดท้ายเขาต้องเป็นคนโทรมาหาเราเองว่าเฮ้ยทำไมไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเก่งใจ เออเกงใจเนี่ยคือเรามีคอนเนคชันเราก็ใช้มันไม่เป็นอยู่ดีเออสำหรับมนุษย์ในแบบหนึ่งอะคือคือคือต่อให้กูออกไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะแกเออฉันแบบฉันรู้จะทำยังไงกับตัวเองเหมือนกันคือคือ คือเขาก็ไม่ได้หวังอะไรจากเราคือเขาก็อยากจะช่วยเหลือจริงๆแต่เราก็เกรงใจเขาจริงๆแล้วแบบสุดท้ายเขาก็ต้องแบบว่า,เ,าเสนอความช่วยเหลืออะไรยังไงเนี่ยซึ่งคนแบบเนี้ยเราไม่ได้จําเป็นจะต้องตะเกียกตะกายแบบพุ่งพยายามแบบมิเสนอตัวให้เขาเห็นเพื่อจะได้มีคอนเนคชั่นกับเขาคือคนถ้ามันมีเยอยใยต่อกันเข้าใจกันเห็นอกเห็นใจกันมันก็ช่วยเหลือกันไปได้เองในระดับที่มนุษย์แบบพึงจะทําให้กันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าถึงขั้นจะต้องแบบฝืนตัวเองทุกอย่างเพื่อจะได้ออกไปแบบ มีกิจการที่มันแบบใหญ่โตอู้ฟู่โดยที่แบบเราก็รู้ว่าเราแบกมันไม่ไหวอะ่ะแล้วคําว่าแบกไม่ไหวในที่นี้มันไม่ใช่แต่ตัวเราคนเดียวไงคะมันคือการต้องไปแบกชีวิตคนอื่นด้วยสมมติว่าคุณธุรกิจที่ที่ทำอยู่ตอนนี้มีแบบมีคนทํางานอยู่ยี่สิบคนสมมุตินะอ่ะยี่สิบคนแต่ของที่พ่อทำ่ยมีร้อยคนคุณแบกชีวิตคนยี่สิบคนกับชีวิตคนร้อยคนอะ่ะคือใครจะบอกว่าเอ้ยก็ไม่เป็นไรเขาก็ต้องดูแลเฮ้ยไม่ได้ฉันคิด ฉันซีเรียสฉันเป็นคนซีเรียสกับอะไรอย่างเงี้ยเราก็เชื่อว่าเราไม่ใช่คนเดียวในโลกที่เราซีเรียสกับอะไรแบบนี้เออคนมันรับมือความอะไรอย่างเงี้ยได้ไม่เท่ากันน้ําหนักในการที่เราให้กับความแบบความกังวลหรือความอะไรต่างๆในชีวิตอ่ะมันไม่เท่ากันซึ่งซึ่งคนที่เขาทําได้มีไหมมีเราเชื่อว่ามีแน่นอนแต่ไม่ใช่เราแค่นั้นเองเออแล้วเจ้าของคําถามก็อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เออ ก็กูรู้ว่ากูประเมินตัวเองมนันได้แค่นี้มันก็คือได้แค่นี้ถามว่าในนาทีนี้นที่เราดูแลคนย0สิบคนกับอะไรเล็กๆของเราเนี่ยเราทาได้ดีที่สุดหรือยังเราทําได้ดีที่สุดแล้วสุดมือเราโอเคพอจบอืมก็อาจจะเป็นคาแนะนําสําหรับคนที่แบบมันก็อาจจะดูไม่ค่อยทะเยอ,อทะยานเปะวะเออเราไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันแต่พอดีเราก็ดันเป็นคนแบบนี้ได้ไงว่าเออเราก็เออเราก็แค่นี้แหละเล็กๆเรื่อยๆอะไรของเราไปแบบ กระจุงกระจิงเราก็อยู่กับแม่อะไรเราไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออมันโอเคแล้วมันพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่จะแบบไม่ต้องแบบไม่ต้องบริหารความคาดหวังความอะไรใดๆของคนรวมถึงว่าเราก็ได้ถนอมเยวแรงของเราเอาไว้ในการที่ทําอะไรกับสิ่งที่เราแฮปปี้ที่เราชื่นใจได้อยู่กับแม่หรืออย่างอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เจ้าของคำถามถามเข้ามานะคะซึ่งทั้งหมดขั้นมวลนั้นคุณก็ต้องชั่งน้ําหนักเอาว่าคุณจะไปสื่อสารยังไงต่อกับพ่อว่าจะหักเลยไหม ฟ <c oughs> ูลาพูดคาว่าหักเลยอะเหมือนเรายุให้เขาตีกันเนอะซึ่งไม่ใช่ไงคือเราก็แค่บอกในสิ่งที่เราคิดอะว่าเออไม่ไหวค่ะจบก,ะก็ก็กูไม่ไหวอะเออก็สิ่งที่บอกสิ่งที่เขาบอกเรามาเราก็ไม่ได้อยากทําอะเราก็บอกแค่บอกกลับไปว่าเราไม่ไหวเขาก็แค่ยอมรับในสิ่งที่แบบเราเป็นแค่นั้นเองกับอีกอันหนึ่งก็คือยอมรับในสิ่งที่เขาอยากให้ทํหน่อยๆอ,อ่าซื้อเวลา อะไรอย่างเงี้ยแบบเออลองดูอ่ะไหนลองซิลองซิอ,งซอ่ะลองลองก่อนลองก่อนถือว่ายังไม่ตัดรอนอะไรอย่างเงี้ยไหมอันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณพ่อของเจ้าของคําถามอ่ะเขาเสนอมาด้วยท่าทีเข้มข้นขนาดไหนนะก,ก็ลองดูแล้วใส่เชื่อว่าอีกคนนึงนะที่จะเป็นที่ปรึกษาได้ดีมากๆดีมากๆเลยสําหรับเจ้าของก็คือคุณแม่อืมเขาต้องรู้นิสัยสามีเขายิ่งถ้าถามเน้นมาในแบบในคําถามเรียกว่าเอออยากอยู่กับคุณแม่เนี่ย เราว่าคุณแม่ต้องรู้ว่าควรจะรับมือ,อยังไงน่าจะเป็นน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน่าจะเป็นคู่คิดให้กับเจ้าของคำถามที่ดีมากๆนะเพราะว่าเราไม่ได้ถามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราปรึกษา เพราะว่าในอายุ30กว่าเราว่ามันก็น่าจะมีการแบบพูดคุยปรึกษาหรืออะไรใดๆในเรื่องชีวิตในมุมอื่นๆได้ในในทีมนอกเหนือไปจากมิติของความเป็นแม่ลูกอ่ะมันคือพาร์ทเนอร์มันคือบัดดี้กันแล้วอ่ะสำหรับเราแบบในในเพราะตอนเราโตๆตเราเราก็คุยกับแม่แบบนี้เหมือนกันนะในแบบโตๆแล้วซึ่งถามว่ามันตีกันไหมมันตีกันแหละแต่ว่าจุดหนึ่งก็คือแบบเขาก็ต้องรู้ว่าเราโตแล้วทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยอืมทั้งพ่อทั้งแม่แล้วทั้งตัวเราด้วยว่าเออเราก็โตแล้วเราก็ต้องบริหารความชอบใจแล้วก็ไม่ชอบใจจากครรออองงขเเาหมืนนกั เดี๋ยวเราอาจจะสปอยเขาทุกอย่างแต่ตอนนี้มันไม่ใช่เพราะว่ามันคือชีวิตเราที่เราต้องใช้ต่อวันหนึ่งเขาไม่อยู่ใช่ไหมสมมุติว่าเราอะโอเคยอมทําสิ่งที่พ่อบอกอะไรเงี้ยแล้ววันนึงพอเขาไม่อยู่จริงๆอ่ะอันนี้ไม่เราเดี่ยวแล้วนะไหวแค่ไหนอ่ะเออแล้วตอนนั้นมันจะเป็นความกดดันขนาดไหนอันนี้ก็ต้องแบบอันนี้ก็ต้องก็ต้อง <c oughs> ต้องช่างใจเอาส่วนว่ามันจะเป็นความกดดันว่าพ่อแบบมี่มันจะไม่มีใครมาสืบทอดธุรกิจหรืออะไรใดๆอะ่ะ สุดท้ายมันก็คือการบริหารความคาดหวังของเขาเว้ยอืมคือทุกคนเวลาทาธุรกิจมันอยากให้สําเร็จทท้งนั้นแหละถูกไหมแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องแบบผลิตเชื้อสายของเราออกมาเพื่อให้มันมาทาในสิ่งที่กูทําสําเร็จไว้แล้วมึงห้ามให้มันพังนะเว้ยอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้อะแกนึกออกไหมเออไม่งั้นเนี่ยแบบอย่างอาชีพยอย่างฉันก็ซวยสิว่าแบบว่าแล้วสมมุติว่าเราแบบสมมุติว่าเราแต่งงานแล้วมีลูกอะไรเงี้ยสมมุติว่ามีลูกสามคนแล้วลูกไม่อยากเป็นดาราเลยให้เราทําไงอะ ไม่ได้นะตระกูลฉันจะล่มสลายไปกับแบบแกจะไปทําอย่างอื่นไม่ได้เออเงี้ยมันก็มันก็ไม่ได้ปะวะเออมันก็อาจจะเป็นเรื่องน่าเสียใจหรือน่าเสียดายแล้วเออเสียดายนาอไม่มีคนทําต่อแต่มันก็อืมันก็มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นชีวิตมันเป็นอย่างนั้นมนุษย์มันเป็นอย่างนั้นเราทุกคนก็มีชีวิตของตัวเองอ่ะแต่ถ้าเขาอยากทําก็ก็ดีเออแล้วแต่ถามว่าแบบมันคําว่าก็ดีมันคือมันก็ดียังไงก็ไม่รู้นั้นเราก็นึกไม่ออกเหมือนกันแต่ก็คงแบบเพราะว่า คนสร้างอาชีพหรือสร้างธุรกิจอะไรวันหนึ่งเขาก็จะตายจากโลคนี้ไปคือทุกคนมันต้องตายจากโลกนี้ไปถูกปะเออเราก็ไม่มีวันรู้หรอกว่าในอนาคตต่อไปแบบมันจะเป็นยังไงไอ้อสิ่งที่เราสร้างไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเราก็ได้แค่คาดหวังแค่นั้นเองแล้วก็หวังว่ามันจะโอเคซึ่งคําว่าหวังว่ามันจะโอเคอ่ะมันก็ควรจะให้มันโอเคในช่วงชีวิตเราเท่าที่เราจะทําได้ที่เท่าที่เราจะทได้ที่สุดเลยอย่างงี้มันแต่นี้ก็อาจจะเป็นวิธีคิดของแบบมนุษย์อินโทรเวิร์ดที่ไม่เคยมีธุรกิจอะไรเป ก็ขอให้เจ้าของคำถามได้พบอะไรเขาเรียกอะไรหนทางที่ลงตัวในการสื่อสารกับคุณพ่อเนาะในการที่จะตอบคุณพ่อแล้วก็ตอบตัวเองให้ได้ด้วยว่าคำตอบที่จะตอบไปอะ่ะมันจะมันจะสร้างคุณค่าอะไรให้กับชีวิตเราเราให้คุณค่ากับอะไรแล้วก็จะบริหารให้มันลงตัวยังไงทั้งการเป็นลูกอ่าการเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง แล้วก็การเป็นหัวหน้างานในยุคที่มันยากในแบบนี้นะคะก็ขอให้เจอทางที่มันโอเคที่สุดลงตัวที่สุดแล้วกันวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับแอมไซ h a งกิ้วเนาะกลับมาเจอกันใหม่ในวันอังคารหน้านะคะแล้วก็ใครมีคําถามนะคะอย่าลืมว่าส่งเข้ามาได้นะคะทางอีเมล i m s a i t h a n k y o u m s i a n g u at g m a i l c o m นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ